ดวลด้อม
ดวลด้อ ม ก่อนเริ่มแข่งขันขอเติมพลังนิดนึงค่ะทุกคน
ครับผมไปเลยจ้ะไปเลย
อ่าเดี๋ยวมาแนะนำนะว่ามีของดีๆมา
นะฮะ
ดีน่าไรซ์เบอร์รี่กล่องนี้เป็นนมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากน้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ หอมอร่อย อิ่มท้องนานที่สำคัญไม่ทำให้อ้วนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเพิ่มพลังนิดนึงนะคะ
ชิมด้วยดีกว่า ดื่มแล้วจะชอบเออสงสัยว่าซินเดอเรลล่าอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
มันมีสารไหนอะซินไหนอะซิน
นายาซิน
ไนยาซิน
เหลืออีกหนึ่งคู่ค่ะ ที่ต้องมาดวลกันก็คือ แอร์แล้วก็ซานี
นะครับผม
พร้อมไหมสาวๆ
พร้อม
พร้อมมากค่ะ
แอร์กี่รอบดี
เอาทำลายสถิติเลยป่ะ
จัดไป
สี่สิบป่ะ
สี่สิบ
เฮ้ย
สี่สิบเหรอ
จริงเหรอ
เอาเอากัน
เยอะไปเปล่า
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบนะ
สี่สิบ
เฮ้ยไหวแอร์
โทษนะคะ มารายการยังไงให้โลกมันจำ
เอา
โอ้
เอาจริงนะสี่สิบนะ
แค่ก้มก็เวียนหัวแล้ว
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปครับ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สามเก้า
สามเก้าสี่สิบไป
สี่สิบไป
ทางโน้นทางโน้น
สิบไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นสิบไปฝั่งโน้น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 ไปฝั่งโน้นแอร์ไปฝั่งโน้นไปไปแอร์
ทางโน้นทางโน้น
ไปตีเขา
ตีตีไปแอร์ตีตี
ไปตีเขา
ตี ตี
ไปตีเขาไปตีเขาไปตีเขา
ซันนี่เร็วซันนี่ตีตีหมวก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 ตีแอร์เร็ว
ตีให้หลุด
ตีหมวกตีหมวกซันนี่ตีบอล
ตีให้หลุด ตีให้หลุด
ตีบอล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 เออตีบอล
ออกมา
ตีบอลตีบอลซันนี่ตีกล้วยตีกล้วยซันนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ซันนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แค่นี้ เอ๊ะพอแล้วชนะแล้วชนะแล้วพอแล้วหยุดหยุด
ซันนี่เอามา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 มาเอามาลูก ใจเย็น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 ซันนี่ใจเย็น
ทำไมตาลอยอ่ะ ทำไมตาลอย
กูลอยตั้งแต่ยี่สิบแล้ว ตอนยี่สิบอ่ะกูเคว้งเลยตอนนั้นอ่ะที่คนบอกว่าเออตอนนั้นเราจะนึกถึงพ่อถึงแม่หัวกูว่างเปล่าเลยเนี่ย
มีภาพอะไรขึ้นมาไหม
แล้วพยายามพยายามจะตีซาร่านะ
เออเป็นไง
อ่า
มองไม่เห็นหัวเห็นแต่ตีน
ใส่ตีบอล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 ครับผม
นี่คือสร้างสถิติใหม่ของรายการเราปั่นจิ้งหรีดสูงสุดเลยสี่สิบรอบ
เย้
โอ้โห
สุดยอดเว้ยซานี่กับแอร์สุดยอด
สุดยอดนะ
ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ